เปิดประตูสู่กกต
เปิดประตูสู่ กกต
เปิดประตูสู่ กกต เลือกตั้งระดับชาติ
เลือกตั้งท้องถิ่น
เป็นหน้าที่ของคนไทย
ทำความเข้าใจกับเรื่องราวเหล่านี้ กับรายการเปิดประตูสู่กกต.
ดำเนินรายการโดย นันประภัส เฉลิมสินหิรัญ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเปิดประตูสู่กกต.ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภาค่ะ นันประภัสเฉลิมสินหิรัญรับหน้าที่ดำเนินรายการนะคะ เจอกับเปิดประตูสู่กกต.เป็นประจำทุกๆวันอาทิตย์บ่ายสองโมงครึ่งถึงบ่ายสามโมงค่ะ แล้วก็มีภารกิจเรื่องราวของกกต.มาฝากกันนะคะในหลายๆมิติด้วยกัน เรื่องวันนี้ที่เราจะหยิบยกมาคุยกันเป็นเรื่องของการตรวจสอบรายการค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะคะ ซึ่งแน่นอนที่สุดค่ะสำหรับสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งนั้นก็จะมีการตรวจสอบบัญชีรายรับและก็รายจ่ายในการเลือกตั้งสสเพื่อให้ผู้ที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นกรรมการตรวจสอบเนี่ยเขาได้ทราบถึงอำนาจบทบาทหน้าที่ในการที่จะต้องมาทำหน้าที่ในเรื่องของการตรวจสอบค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งสสนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาคุยกันในรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องนี้ ซึ่งเราได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการสำนักกิจการพรรคการเมือง ผอ.อภิวัฒน์ เริงทรัพย์อยู่กับเราค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณนภพัฒน์ครับ
ค่ะ สำหรับ
สวัสดีท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับครับ
ค่ะ เรื่องราวของบัญชีรายรับรายจ่ายนี่คือนอกเหนือจากบัญชีรายรับรายจ่ายในการการเลือกตั้งที่ท่านสมาชิกจะต้องยื่นให้กับทางกกต.แล้วนี่ก็จะมีเรื่องของผู้ตรวจสอบรายการค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งตรงนี้ด้วย
อ่า
อันนี้อันนี้จะจะเป็นเรื่องของตัวคนที่มาตรวจสอบค่าใช้จ่ายใช่ไหมคะ
อืม อ๋อใช่ครับ ใช่ครับฮะ
ค่ะ อันนี้คือ
ก่อนที่จะ
ค่ะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
เรียนทาง <coughs> คุณโฟนและท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านเนี่ยนะครับ ก็วันนี้น่าจะอยู่ในช่วงของอ่ารัฐบาลหรือว่าที่รัฐบาลกำลังจะจัดตั้งอยู่ด้วย แล้วก็ทางกกตเองก็มีเรื่องที่จะต้องดำเนินการอย่างที่ที่คุณโฟนบอกนะครับท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านในเรื่องของการตรวจสอบค่าใช้จ่ายของไม่ว่าจะเป็นผู้สมัครก็ดีนะฮะก็แล้วก็พรรคการเมืองก็ดีนะครับ ก็จะต้องดำเนินการตามกฎหมายครับ ก็ช่วงนี้ช่วงช่วงเขาเรียกอะไรช่วงกำลังกำลัง เอ่อเป็นที่จับตามองของสังคมอยู่นะว่ามันจะมีพรรคการเมืองใดนะแต่ร่วมจัดตั้งรัฐบาลได้หรือจะมีการเลือกนายกก็ก็ดีครับแต่สิ่งหนึ่งก็ <coughs> ที่จะทำควบคู่กันไปก็ในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับของพรรคการเมืองและผู้สมัคร นะครับที่จะต้องยื่นเพื่อให้เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดครับครับ
ค่ะ
ครับ
ตัวผู้ตรวจสอบรายการค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งนี่ คือเป็นบุคคลที่อยู่ใน กกต. หรือว่าเป็นคนข้างนอกคะ
อ๋อ <coughs> บุคคลที่ที่ทางกกต.มา เขาเรียกอะไรมาช่วยในการตรวจสอบค่าใช้จ่ายของของผู้สมัครและพรรคการเมืองเนี่ยก็เป็นไปตามที่ที่ระเบียบที่กกต.กำหนดไว้ นะในส่วนของจังหวัดเนี่ยนะกกต.จังหวัดทั้งเจ็ดสิบหกจังหวัดและรวมกทมด้วยเนี่ยก็เจ็ดสิบจังหวัดเนี่ยก็จะให้ทางผอ.จังหวัดเนี่ยนะครับ ประสานไปยังทางผู้ว่าราชการจังหวัด นะครับก็จะเชิญ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในเรื่องการตรวจสอบค่าใช้จ่ายเนี่ยมาเป็นคณะกรรมการ เราเรียกว่าคณะกรรมการตรวจสอบค่าใช้จ่ายของผู้สมัคร ในส่วนของทางกกต.เองเนี่ยก็จะมีก็จะมีสองคณะด้วยกันนะของของผู้ของพรรคการเมืองเนี่ยจะเป็นกกต.ส่วนกลางเนี่ยเป็นผู้ดำเนินการแต่งตั้งนะเป็นผู้ที่แต่งตั้งเนี่ยก็เป็นท่านเลขาเป็นผู้แต่งตั้งนะครับก็จะมีหน่วยงานต่างๆมามาเป็นคณะกรรมการเนี่ยประมาณสักเจ็ดหน่วยงานเดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยก็คงจะอธิบายให้ทราบว่ามีหน่วยงานอะไรบ้างนะครับเนี่ยหลักๆก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นะครับคณะกรรมการตรวจสอบเนี่ยมีสองส่วนคือหนึ่งส่วนของจังหวัดสองคือส่วนกลางนะครับก็ก็อธิบายสั้นๆอย่างนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ คือบทบาทของผู้ตรวจสอบรายการค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งเนี่ย คือมีอะไรบ้าง
อ่า
ขอบเขตอำนาจในการดำเนินงานเขามีอะไรบ้างเหรอคะ
อ๋อคณะคณะนี้อย่างที่ผมเรียนท่านทราบใช่ไหมคณะกรรมการที่ตรวจสอบเนี่ย นะก็จะมีหน้าที่หลักๆเนี่ยก็ตรวจสอบบัญชีบัญชีของของผู้สมัครที่ยื่นมานะฮะว่าบัญชีเนี่ย ที่ทางกกต.กำหนดหรือไม่อย่างไร นะครับแล้วก็ ตรวจสอบที่มาของเอกสารหลักฐานนั้นว่าเป็นเอกสารที่ถูกต้องหรือไม่อย่างไร นะครับและรวมทั้ง ตรวจในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆนะและค่าใช้จ่ายต่างๆหรือเป็นเรื่องเขาเรียกที่ที่ในระเบียบเรากำหนดว่าเป็นเรื่องเรื่องเฉพาะเนี่ย ว่าค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยมันมันถูกต้องหรือไม่อย่างไรเนี่ยคณะกรรมการชุดนี้ก็สามารถที่จะตรวจสอบได้ แล้วก็อีกหน้าที่หนึ่งก็คือตรวจสอบในเรื่องของเอ่อตามที่ทางกกต.หรือทางเลขาหรือทางผอ.จังหวัดเนี่ยมอบหมายให้คณะกรรมการ คณะทำงานเนี่ยตรวจสอบ นะก็จะมีสามสามหน้าที่หลักๆด้วยกันนะครับครับ
ค่ะ แล้ว มี มีช่วงเวลาไหมคะว่า ค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้ง ส.ส. เนี่ย เขาจะต้องดูแลกันตั้งแต่ภายในระยะเวลาเท่าไร แล้วจะต้องยื่นภายในเวลาเท่าไร
อ๋อ
ยังไงอะคะ
อ๋อฮะ ลืมเรียนทางคุณพลทางท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านไปนะครับว่า <coughs> ผู้ใช้ผู้สมัครเนี่ย ในการเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ย พรรคการเมืองที่ยื่นที่ยื่นแบบบัญชีรายชื่อเนี่ยทั้งหมดเนี่ยหกสิบเจ็ดพรรคด้วยกัน ทั้งหกสิบเจ็ดพรรคเนี่ยจะต้องจะต้องยื่นบัญชีค่าใช้จ่ายทั้งหมด นะครับแล้วผู้สมัครแบบแบ่งเขตเลือกตั้งเนี่ยก็ สี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด คน ก็ต้องยื่นบัญชีค่าใช้จ่ายทั้งหมด นะครับรายการค่าใช้จ่ายเนี่ยแบบเป็น สำหรับพรรคการเมืองเนี่ยที่ ที่กกำหนดไว้ที่กกตกำหนดไว้เนี่ย ก็ สี่สิบสี่ล้าน สี่สิบสี่ล้านบาทต่อพรรคนะครับ นะครับก็ใช้จ่ายเนี่ยต้องไม่เกินสี่สิบสี่ล้านบาท แล้วก็ผู้สมัครแบบแบ่งเขตเลือกตั้งเนี่ยก็ล้านเก้า นะก็ล้านเก้าก็เลยอันนี้เนี่ยการในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเป็นกรณียุบสภานะครับคุณพลนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นการเลือกตั้งแบบทั่วไปเนี่ยถ้าไม่ถ้าถ้าครบวาระเนี่ยค่าใช้จ่ายของผู้สมัครแบบแบ่งเขตเลือกตั้งเนี่ยก็จะกำหนดไว้ที่เจ็ดล้าน แล้วก็แบบบัญชีรายชื่อเนี่ยหรือแบบพรรคเนี่ยก็กำหนดไว้ที่หนึ่งร้อยหกสิบสามล้าน นะครับอันนี้เนี่ยเป็นตัวเลขที่ที่กกตกำหนดร่วมกับพรรคการเมืองหารือกันแล้วเนี่ยก็กำหนดไว้ตัวเลขเท่านี้ นะครับระยะเวลาในการ ในการที่ให้พรรคการเมืองเนี่ย นะครับยื่นบัญชีค่าใช้จ่ายเนี่ยนะครับก็ตั้งแต่หลังวันเลือกตั้งมาตั้งแต่วันที่สิบห้า พฤษภาที่ผ่านมา จนถึง จนถึงวันที่สิบสองเนี่ยนะเขาให้พรรคการเมืองหรือผู้สมัครเนี่ยยื่นค่าใช้จ่ายเนี่ยภายในเก้าสิบวัน ถึงวันที่สิบสองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่เนื่องจากว่าวันที่สิบสองเนี่ยเป็นวันเสาร์และเป็นวันหยุดราชการ แล้วก็วันที่ยี่สิบสี่เนี่ยเป็นวันหยุดชดเชย นะครับทางผู้สมัครและพรรคการเมืองเนี่ยก็สามารถที่จะมายื่นได้ถึงวันที่สิบห้าสิงหาคม นะครับระยะเวลาในการยื่นบัญชีค่าใช้จ่ายก็ ทั้งหมดเก้าสิบวันครับคุณพลทางท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านครับครับ
ค่ะ คือเมื่อสักครู่ตอนต้นเนี่ย
อ่า
ท่านผอ.อภิวัฒน์บอกไว้ว่าการตรวจสอบเนี่ยมีทั้งการตรวจสอบในระดับจังหวัด
ครับ
แล้วก็การตรวจสอบระดับใน ในส่วนกลาง
ส่วนกลางครับ
อยาก อยากให้พูดถึงความแตกต่างกันสักนิดนึง รวมไปถึงวิธีการตรวจสอบค่ะ มีความเหมือนหรือมีความต่างกันไหมคะ
อ๋อ อืมอ๋อจริงๆจริงๆแล้วก็เหมือนกันนะจริงๆแล้ว ทั้งผู้สมัครและพรรคการเมืองเนี่ย นะไม่ว่าจะเป็นแบบบัญชีเลือกตั้งหรือแบบบัญชีรายชื่อเนี่ยคณะกรรมการตรวจสอบเนี่ยก็จะตรวจสอบในเรื่องของอ่าเขาเรียกรายการค่าใช้จ่ายทั้งหมดว่าเป็นไปตามที่กกตกกตกกตกำหนดหรือไม่อย่างไร นะก็มีค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ยที่กกำหนดเอ่อเรากำหนดไว้เนี่ยก็ประมาณถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยประมาณสักสิบกว่ารายการด้วยกัน นะครับสิบกว่ารายการเนี่ยผู้สมัครและพรรคการเมืองเนี่ยก็ต้องใช้จ่ายเป็นเป็นค่าใช้จ่ายเป็นไปตามนั้น นะครับค่าใช้จ่ายอย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับค่าค่าแรงงานนะครับค่าจ้างทำของค่าทำ สื่อโฆษณาต่างๆป้ายต่างๆเนี่ย นะครับในเรื่องของผู้ช่วยหาเสียงในเรื่องของการจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ในช่วยการหาเสียงค่าเช่าสถานที่ค่ายานพาหนะต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะครับค่าใช้จ่ายเหล่านี้ผู้สมัครและพรรคการเมืองเนี่ยก็จะมีค่าใช้จ่ายที่คล้ายๆกัน นะค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ยนะจะมี ค่าใช้จ่ายที่คล้ายกันแต่ว่า <coughs> ที่มาของ ของ ผู้สมัครและพรรคการเมืองเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันนิดหนึ่ง เนี่ย เขาเรียกรายได้ที่ผู้สมัครเนี่ยมีเนี่ยเรามาต้องดีแคลร์ให้เราด้วยว่าผู้สมัครเนี่ยคุณเอาเอาเขาเรียกค่าใช้จ่ายนี่มาจากไหนหนึ่งพรรคให้มาถ้าเป็นแบบเป็นเขตนะนะนะหนึ่งพรรคให้มาสองเงินส่วนตัว นะครับสามเนี่ยเป็นเป็นในเรื่องของมีบุคคลที่จะจ่ายแทนกัน นะครับของพรรคการเมือง นะครับหรือ กรณีที่ <coughs> ของแบบแบบบัญชีรายชื่อเนี่ยก็เป็นเงินของพรรคเอง นะครับก็เป็นเงินของพรรคเองแล้วก็เป็นเงินของเอ่อมีเอ่อมีผู้ใช้จ่ายเนี่ยจ่ายจ่ายให้ นะครับมีผู้ใช้จ่ายเนี่ยจ่ายให้อย่างนี้เราเราก็ก็ก็หรือมีผู้บริจาคอย่างนี้เป็นต้นนะครับของพรรคเราก็เอารายรายได้ทั้งหมดเนี่ย มาใช้จ่ายตามประเภทที่ผมเรียนท่านทราบนะประเภททั้งหมดเนี่ยก็ประมาณสิบกว่ารายการอ่าสิบกว่ารายการเนี่ยไปใช้จ่าย นะครับเราก็จะตรวจสอบรายการต่างๆเหล่านี้ว่าเป็นไปตามที่ที่ทางกกตกำหนดหรือไม่อย่างไร นะครับอันนี้ก็ก็เป็นรายละเอียดคร่าวๆนะครับคร่าวๆนะ
ค่ะ คือ
ครับ
เราจะต้องมีการตรวจสอบรายการค่าใช้จ่าย มันมันต้องตรวจทั้งรายรับรายจ่ายเลยเหรอคะ
ครับ
หรือยังไงคะ
ต้องตรวจต้อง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 ตรวจทั้งสองอย่างนะเพราะว่าว่ารายรับที่คุณได้รับมาเนี่ยมันถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่อย่างไร นะครับถ้าไม่ถูกต้องเนี่ยอันนี้เรื่องใหญ่นะครับอันนี้เรื่องใหญ่นะครับแล้วก็รายจ่ายเนี่ยเป็นไปตามที่กกกกกตกำหนดหรือไม่อย่างไร นะครับครับ
ค่ะ งั้นงั้นขอเป็นรายละเอียดนิดหนึ่งได้ไหมคะว่า
ฮะ
เวลาเราตรวจสอบรายการค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งเนี่ยค่ะ
ได้
เรารายรับเนี่ย
ครับ
อย่างเช่นอะไร รายจ่ายอย่างเช่นอะไร
อ๋อ
อย่างเงี้ยค่ะ
อืมคือคือราย <coughs> ของถ้าเป็นแบบแบบเป็นเขตนะของสสเงินที่พรรคจัดสรรให้เนี่ยว่าเงินที่คุณได้มาเนี่ยพรรคจัดสรรให้หรือเปล่า แล้วก็เงินที่เป็นเงินส่วนตัวหรือเปล่ารายรับเนี่ยแบบเป็นเขตนะครับแล้วก็มีการรับบริจาคเนี่ยก็ก็ได้นะฮะถ้าไปแบบเป็นเขตเนี่ยคุณสามารถที่จะรับบริจาคเพื่อใช้ในการหาเสียงได้ แล้วก็มีสมมุติว่ามีในกในขอเนี่ยจ่ายแทนอันนี้คุณก็เป็นที่มาของเงินคุณนะเป็นเงินว่าคุณเงินที่คุณได้รับเนี่ยนะคุณมาถูกต้องตามกฎหมาย ส่วนพรรคการเมืองก็เช่นเดียวกันพรรคการเมืองเงินที่คุณใช้จ่ายในการหาเสียงเนี่ยเป็นเงินของอะไรเป็นเงินของพรรคไหม แล้วเงินได้รับเงินจากการบริจาคไหมหรือเงินที่จ่ายแทนกัน นะครับอันนี้ก็ในเรื่องของที่มาของเงิน ส่วนรายการเนี่ยนะครับรายการที่ใช้จ่ายเนี่ยเราจะให้ใช้จ่ายตามประเภทที่กกตกำหนดไว้อย่างเช่นค่าแรงงาน นะครับค่าทำของต่างๆค่าโฆษณาในสื่อต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสื่อโซเชียลนะครับสื่อต่างๆที่ที่ทางกกตที่ที่สามารถให้ทำได้ นะครับ แล้วก็ป้ายต่างๆนะครับป้ายเล็กป้ายใหญ่ป้ายในตัวเอกสารแนะนำตัวอะไรต่างๆแล้วก็ค่าใช้จ่ายในการหาเสียงในอิเล็กทรอนิกส์ ค่าเช่าซื้อวัสดุอุปกรณ์ในการหาเสียงต่างๆนะครับค่าเช่าสถานที่เราก็ให้ นะครับค่าน้ำมันเชื้อเพลิงโดยเฉพาะค่าพาหนะต่างๆนะครับค่าน้ำมันรถนะครับค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปหาเสียงค่าสาธารณูปโภคค่าเครื่องดื่มแล้วก็ค่าอบรมแล้วก็ค่าใช้จ่ายในเรื่องของผู้ช่วยหาเสียง นะครับเนี่ยประมาณสิบกว่ารายการด้วยกันนะครับประมาณสิบสิบ สิบสองสิบเอ็ดสิบสองรายการนะครับอันนี้ที่ที่ทางพรรคการเมืองและผู้สมัครนะครับที่จะใช้จ่ายได้ นะครับอันนี้ตั้งเป็นรายรับและก็รายจ่าย นะครับก็ขออนุญาตสรุปคร่าวๆอย่างนี้ให้ทางท่านคุณคุณพลและก็ทางท่านผู้ฟังที่ทางบ้านได้ทราบนะครับครับ
ค่ะ แล้วมันมีข้อสังเกตในการตรวจสอบรายการค่าใช้จ่ายไหมคะ
ครับ
ว่า ว่ายังไง
คือ ค่าใช้จ่ายเนี่ยเราคือปกติแล้วเนี่ยก็คือกังวลเราก็คือนิดเดียว นะครับว่า คณะกรรมการตรวจสอบค่าใช้จ่ายเนี่ย โดยปกติเนี่ยเขาก็จะเขาเรียกจะตรวจสอบจากเอกสารหลักฐานต่างๆที่ท่านยื่นมา สมมุติกรณีสมมุติว่าคณะกรรมการหรือคณะทำงานที่เขาตรวจสอบเนี่ยเขาเขาไม่เข้าใจรายละเอียดหรือว่าท่านดีแคลร์แล้วไม่ไม่ไม่เขาเรียกเอกสารเนี่ยมันไม่ไม่สมบูรณ์หรืออะไรเนี่ยทางคณะกรรมการเนี่ยชุดนี้เขาก็สามารถที่จะเรียกท่านมาได้ นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของบางทีเนี่ยนะครับทางผู้สมัครเองก็ดีพรรคการเมืองเองก็ดีเนี่ยไม่ได้มายื่นด้วยตนเอง กรณีให้ผู้ผู้อื่นมายื่นแทนเนี่ยท่านต้องมีหนังสือมอบอำนาจอย่างเป็นทางการนะครับ นะบางทีเนี่ยไม่ได้มอบอำนาจมาแล้วให้ผู้อื่นมายื่นเนี่ยนะครับก็ไม่ได้ หรือกรณีมีบางรายนะครับอย่าง เท่าที่ทราบจากจังหวัดมาก็ส่งทางไปเอ่อส่งทาง ไปรษณีย์มาอย่างนี้ก็ไม่ได้ครับ นะครับเราเราไม่ให้ส่งทางไปรษณีย์นะครับถ้าเป็นแบบเอ่อถ้าเป็นการเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยเราให้ส่งทางไปรษณีย์ได้แต่แบบเอ่อของของสสเนี่ยเราเราเราไม่ให้ส่งทางไปรษณีย์นะครับเราไม่ให้ส่งทางไปรษณีย์อันนี้ก็เป็นข้อสังเกตที่ที่เราเราเราเห็นอยู่ปัจจุบันนี้นะครับฮะ
ค่ะ
นะ
คือเนื่องจากว่ามันมีเรื่องของค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นเนี่ย มีเพดานในการกำหนดอะนะคะ ตั้งแต่ที่เราเคยคุยกันว่า เวลาจะ
อ่า
จะเลือกตั้งเนี่ย มันจะต้องมีงบประมาณอยู่ที่เท่านี้ ๆ ถ้าสมมุติว่าเกินก็คือผิดกฎหมาย ในใน
ใช่ครับ
ในสิ่งที่ผ่านมาเนี่ย ดิฉันอยากให้ลองยกตัวอย่างกรณีผู้สมัคร ส.ส. หรือว่าพรรคการเมืองที่
อ่า
ที่ทำผิดเกี่ยวกับเรื่องของเวลายื่นค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งค่ะ
อ่า อ่า
ว่าเป็นยังไง
อ่า
ยังไงบ้าง
อ่า
มีบทลงโทษตรงไหนยังไงอีกด้วยอะค่ะ
อ๋อเอาเอาบทลงโทษคืออย่างนี้เอา เอาในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเอาเมื่อปีหกสองแล้วกัน นะเมื่อปีหกสองเนี่ย ไม่คือ ยังไม่มีเขาเรียกยังไม่มีเคสที่ที่ไม่ยื่นหรือยื่นไม่ไม่ไม่ครบถ้วนหรือยื่นไม่ถูกต้องหรือยื่นเป็นเท็จเนี่ยยังไม่มี นะครับยังไม่มีแต่ก็ในกรณีเลือกตั้งท้องถิ่นที่ผ่านมาเนี่ยเรามีกรณีนี้หลายรายด้วยกัน นะครับก็ดำเนินการตามกฎหมายเลย นะครับก็เป็นอย่างอื่นไม่ได้ถ้าท่านไม่ยื่นเนี่ยเป็นอย่างอื่นไม่ได้เราก็ต้องดำเนินตามกฎหมายทีนี้ โทษเนี่ยของกรณีถ้าถ้าผู้สมัครและพรรคการเมืองถ้าไม่ยื่นเนี่ยมันมีหลายลักษณะด้วยกัน ยกตัวอย่างเช่น กรณีถ้าเขาเรียกอะไรผู้ใช้จ่ายเนี่ย ใช้จ่ายเกินวงเงินที่ทางกกตกำหนด อย่างถ้าพรรคการเมืองอาจจะผู้สมัครแบบเป็นเขตเนี่ยเรากำหนดไว้ที่ล้านเก้าใช่ไหมครับเขาใช้จ่ายไว้สองล้านอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะมีโทษเลยนะครับ นะครับมีโทษ จำคุกตั้งแต่หนึ่งถึงห้าปี นะครับแล้วก็ปรับตั้งแต่ สองหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับหรือปรับไม่เกินสามเท่าของจำนวนเงินที่ใช้จ่าย แล้วก็ ให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งเนี่ยสิบปี นะครับอันนี้กรณีแบบแบบไอ้นี่นะฮะแบบเป็นเขตเลือกตั้ง นะที่จังหวัด ถ้าเป็นพรรคล่ะฮะถ้าเป็นพรรคใช้จ่ายเกินเนี่ย ก็จะมีโทษหนักขึ้นไปนะครับก็มีโทษ ปรับตั้งแต่ สองแสน ถึง สองล้านบาท หรือ ปรับจำนวนสามเท่าของวงเงินที่ใช้จ่ายไป นะครับแล้วก็เพิกถอนสิทธิเลือกตั้งกรรมการก็ สิบปี นะครับอันนี้ในเรื่องของการยื่นเกินนะครับ อีกกรณีหนึ่งคือ ไม่ยื่น ไม่ยื่นหรือยื่นไม่ถูกต้อง นะครับ ถ้ายื่นไม่ถูกต้องหรือไม่ยื่นเนี่ยอันนี้ชัดเจนแน่นอนถ้าไม่ยื่นเนี่ยชัดเจนแน่นอนไอ้ถ้าไม่ถูกต้อง ในรายละเอียดแต่แต่ถ้าไม่ยื่นเนี่ยนะครับเหมือนลักษณะโทษเหมือนเหมือนกับยื่นไม่ถูกต้อง นะครับก็จะมีในเรื่องของโทษเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้สมัครแบบเป็นเขตเลือกตั้งหรือพรรคการเมืองเนี่ยก็จะมีโทษคือจำคุกไม่เกินสองปี แล้วก็ปรับไม่เกิน สี่หมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับแล้วก็สั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งผู้นั้นเนี่ยห้าปี นะครับอันนี้กรณีที่ ไม่ยื่น นะหรือยื่นไม่ถูกต้อง อีกกรณีหนึ่งก็คือยื่นเป็นเท็จเนี่ย อันนี้เนี่ยจะจะหนักหน่อยไม่ว่าจะเป็นผู้สมัครแบบเป็นเขตเลือกตั้งก็ดีหรือพรรคการเมืองก็ดีถ้ายื่นเป็นเท็จเนี่ยหนักเลยนะครับ คือ จำคุกตั้งแต่หนึ่งถึงห้าปีแล้วปรับสองสองหมื่นถึงหนึ่งแสนบาทและสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งเนี่ยสิบปีเลยครับ นะครับก็อันนี้จะเป็นโทษคร่าวๆนะฮะโทษคร่าวๆตามที่กฎหมายกำหนดนะครับคุณคุณฝนครับท่านผู้ฟังครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วถ้าสมมุติว่าเป็น เป็น ส.ส. แล้วยื่นบัญชีรายรับรายจ่ายเลือกตั้งเป็นเท็จนี่มีผลต่อการเป็นสมาชิกไหมคะ
เป็นสิครับก็ก็คืออันนี้ก็ต้องคืออาจจะต้องต้องเขาเรียกอะไรมันเป็นคดีอาญา
ค่ะ
นะครับสมมุติก็เขาเป็นแล้วเนี่ยนะครับก็ก็ จะต้องเป็นคดีอาญานะครับก็ก็ ต้องให้ศาลเป็นผู้พิจารณา ให้ศาลผู้พิจารณาว่าถ้าสั่งเพิกถอนที่ตั้งเนี่ยนะครับการดำรงตำแหน่งก็จะมีผลต่อการดำรงตำแหน่งการเป็นสสนะครับ
ค่ะ
นะเพราะว่าคือในกฎหมายกำหนดไว้คือคือและหรือและให้สั่งให้ให้ศาลสั่งเพิกถอนที่เลือกตั้งเนี่ยนะครับสั่งเลยและเลยคือถ้ามีโทษปุ๊บเนี่ยคือศาลเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้นะครับ คือศาลเนี่ยต้องสั่งเพิกถอนเอ่อเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นห้าปีหรือสิบปีเนี่ยก็ก็แล้วแต่ว่าโทษที่คุณคุณยื่นนั้นเป็นอะไรไม่ถูกต้องหรือเป็นเท็จหรือไม่ยื่น
อืม
นะครับอันนี้ศาลเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้เลยครับ นะครับเมื่อศาลศาลพิพากษาเพิกถอนที่ตั้งเนี่ย
ค่ะ
ก็มีสถานคำว่าก็เลยมีผลต่อสถานะของสสทันทีนะครับทางท่านผู้ฟังครับก็ต้องพึงระมัดระวังนะฮะอันนี้พึงระมัดระวังให้ดีครับ
ค่ะ ค่ะและอย่างที่เลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ
ตอนนี้ยังอยู่ในช่วงของการตรวจสอบอยู่ไหมคะ
ครับ
มีแนวทางในการตรวจสอบตรงนี้ยังไงบ้างอะคะ
อ๋อตอนนี้อะไรเป็นเป็นช่วงระยะเวลาที่ที่อย่างที่ผมเรียนทางทางคุณโฟนไปตั้งแต่แรกแล้วเนี่ยนะครับว่าในช่วงนี้เป็นช่วงที่ทาง ผู้สมัครก็ดีแล้วก็พรรคก็ดีเนี่ยนะครับเราให้ยื่นบัญชีค่าใช้จ่ายในเบื้องต้นเนี่ยเราอบรมคณะกรรมการ ในเรื่องของการตรวจสอบไปแล้วนะแล้วก็อบรมทางกกตจังหวัดทาง พนักงานเราไปแล้วที่จังหวัดเนี่ยนะครับว่าเราให้อำนวยความสะดวก ให้กับไม่ว่าจะเป็นสสที่ดำรงตำแหน่งในปัจจุบันก็ดีหรือนะครับผู้สมัครนะอดีตผู้สมัครที่ที่ที่พ้นไปแล้วก็ดีเนี่ยนะครับเพราะว่าให้นะครับให้รีบหรือเร่ง ยื่นบัญชีรายรับรายจ่ายมานะครับโดยเฉพาะ ให้เราเนี่ยตรวจสอบเบื้องต้นให้ก่อน ก่อนที่จะให้คณะ คณะกรรมการตรวจสอบเนี่ยคือทางเจ้าที่จังหวัดเราจะอำนวยความสะดวกให้ว่าคุณยื่นครบไหมนะครับขาดเอกสารอะไรนะครับในช่วงนี้เนี่ยท่านยังสามารถที่จะไปหาเอกสารให้ครบถ้วนได้ นะครับถ้าเกินมาที่สิบห้าไปแล้วเนี่ยท่านหาไม่ได้แล้วนะครับเกินเลยเวลาที่กฎหมายกำหนดแล้ว อันนี้เป็นเป็นเป็นอย่างอื่นไม่ได้ในช่วงเวลานี้ทางผู้สมัครก็ดีทางพรรคการเมืองก็ดีเนี่ยนะครับให้เร่งดำเนินการยื่นมาแล้วก็ให้ทางเจ้าที่เราตรวจสอบก่อนก็ได้ หรือไม่ว่าจะเป็นจังหวัดเนี่ยเราก็ให้ทางจังหวัดเนี่ยช่วยอำนวยความสะดวกให้กับ กับผู้สมัครแบบเป็นเขตเนี่ยนะครับตรวจสอบเบื้องต้นให้ก่อนนะครับในขณะนี้เนี่ยเท่าที่ทราบนะครับก็มีมี มาเกือบเกินครึ่งนะนะในส่วนของจังหวัดเกินครึ่งแล้วที่มายื่นนะครับในส่วนของส่วนกลางก็ก็คิดว่า สัปดาห์หน้าก็น่าจะ น่าจะมาเกินครึ่งนะช่วงช่วงนี้น่าจะประมาณสัก สิบยี่สิบพรรคนะครับในช่วงในช่วงนี้นะครับครับ
ค่ะ และและช่วงนี้อย่างที่เมื่อ
ค่ะ
เมื่อสักครู่นี้คุยกันไปนะคะ
ครับ
เน้นย้ำกันอีกครั้งว่าในการตรวจสอบบัญชีรายรับรายจ่ายการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย
ได้
เรามีหน่วยงานที่เข้ามาช่วยในการตรวจสอบเรื่องนี้หรือไม่อย่างไรคะ
อ่า อ๋อ ครับหน่วยงานที่ที่เรามาให้มาตรวจสอบเนี่ยนะครับในส่วนกลางเนี่ยเราก็มีเจ็ดหน่วยงานด้วยกันนะครับเราจะเป็นของหนึ่งกระทรวงมหาดไทยสองกระทรวงพาณิชย์สามกรมบัญชีกลางสี่สรรพากร ห้ากรมตรวจสอบบัญชีนะครับหกสำนักงบประมาณเจ็ดสำนักงานปปงนะครับอันนี้เป็นเป็นเป็นเจ็ดหน่วยงานในส่วนกลางของจังหวัดก็ก็ก็เช่นเดียวกันครับในส่วนจังหวัดเนี่ยเราก็ให้ทางผู้ว่าเนี่ยเป็นผู้ดำเนินการหานะครับหน่วยงานที่จะมาช่วยนะในดำเนินการในการตรวจสอบของจังหวัดนะเราให้ทางท่านผู้ว่าเนี่ยเป็นผู้พิจารณาแล้วก็ส่งชื่อมาให้ทางผอ.กต.จังหวัดนะครับในการแต่งตั้ง ในส่วนกลางเราก็ให้ทางท่านเลขาเนี่ยเป็นผู้แต่งตั้งนะครับในส่วนกลางนี่มีสองคณะด้วยกันนะครับเนื่องจากว่ามีทั้งหมดเนี่ยหกสิบเจ็ดพรรคด้วยกันแล้วก็มีเอกสารหลักฐานต่างๆเนี่ยพรรคหนึ่งเนี่ยก็น่าจะยี่สิบถึงสิบแฟ้มนะคุณคุณพลครับต้องใช้เวลาแล้วก็มีระยะเวลาในการตรวจสอบเนี่ยนะครับของคณะกรรมการชุดนี้เนี่ยระยะเวลาในการตรวจสอบเนี่ย มีระยะเวลาในการตรวจสอบมีสามสิบวัน นะครับสามสิบวันก็ตั้งแต่ วันที่สิบหก สิบหก สิงหาถึงวันที่สิบห้ากันยา นะครับสามสิบวันแต่ถ้าคณะกรรมการนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของจังหวัดก็ดีในส่วนกลางก็ดีเนี่ยถ้าไม่เสร็จเนี่ยก็ให้ขยายระยะเวลาได้อีกสิบห้าวันก็คือไม่เกินวันที่ยี่สิบเก้ากันยา นะครับคณะกรรมการชุดนี้เนี่ยก็มีระยะเวลาในการทำงานเนี่ยทั้งหมดเนี่ย สี่สิบห้าวันไม่เกินสี่สิบห้าวัน นะครับไม่เกินสี่สิบห้าวัน นะครับก็ขออนุญาต เรียนในเบื้องต้นนะครับว่าคณะกรรมการชุดนี้เนี่ยมีภารกิจแล้วก็ต้องดำเนินการให้เราเสร็จภายในสิบห้าวันก็เป็นงานหนักพอสมควรเป็นงานหนักพอสมควรครับ
ค่ะ คราวนี้เรามาเน้นย้ำถึงเรื่องของกฎกติกาที่ใช้ในการยื่นกันสักนิดหนึ่งไหมคะ
ครับ
อันนี้อาจจะเป็นประโยชน์กับคนที่จะมายื่นในโอกาสต่อๆไปอะค่ะ เราต้องใช้กฎกติกาอะไรบ้างคะ
อ่า กฎกฎกติกาก็เหมือนเดิมคือคืออย่างนี้ฮะ <coughs> คือ เขาเรียกเครื่องมือในการที่จะให้ทางผู้สมัครเนี่ยนะครับก็ก็ก็ไม่รู้ว่าในการเลือกตั้งข้างหน้าเนี่ยนะครับกฎหมายหรือว่าระเบียบอะไรต่างๆเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงหรือไม่อย่างไรแต่ว่าถ้ายังไม่เปลี่ยนแปลงเนี่ยนะครับขออนุญาตว่าก็คงน่าจะเป็นแนวทางเดิมแต่ว่าอาจจะมีเขาเรียกอะไรคือเครื่องมือในการในการ ในการดำเนินงานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นของทางเจ้าที่คณะกรรมการตรวจสอบก็ดีหรือไม่ว่าจะเป็นผู้สมัครและพรรคการเมืองก็ดีเนี่ยเรามีเราแจกคู่มือให้ทั้งผู้สมัครแล้วก็ทางพรรคการเมืองแต่ว่าเราจะปรับให้ให้มันเขาเรียกอะไรให้มันให้มันทันสถานการณ์นะครับวันนี้เนี่ยเราก็อยู่ในในในช่วงของการถอดบทเรียนในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาว่ามีอะไรบ้างที่จะแก้ไข นะครับโดยเฉพาะในส่วนของการค่าใช้จ่ายของผู้สมัครเนี่ยนะครับมีจะต้องดำเนินการในเรื่องของ การโฆษณาต่างๆเนี่ยนะหรือการหาเสียงต่างๆของของพรรคการเมืองหรือผู้สมัครเนี่ยนะครับมีจะต้องมีการแก้ไขหรือเอ่อเขาเรียกอะไรแก้ไข ระเบียบกฎหมายหรือไม่อย่างไร แล้วก็ประเภทค่าใช้จ่ายเนี่ยมันมันมันโอเคไหมมันพอไหมนะครับหรือจะมีค่าใช้จ่ายในส่วนอื่นอีกหรือไม่อย่างไรเนี่ยอยู่ในระหว่างการตรวจสอบอยู่ในระหว่างการเขาเรียกถอดบทเรียนทางของทางกกต.แล้วก็เราก็จะมาดูว่าถ้าถ้าเราได้ถอดบทเรียนแล้วเนี่ยว่ามีระเบียบกฎหมายอะไรต่างๆหรือคู่มือต่างๆที่จะปรับปรุงเนี่ยเราก็จะต้องปรับปรุงให้มันทันสถานการณ์ในการเลือกตั้งข้างหน้านะครับถ้ายังไม่แก้กฎหมายนะครับนะครับขออนุญาตเรียนอย่างนี้ถ้าถ้าแก้กฎหมายเราก็ต้องปรับให้ตามตามกฎหมายใหม่ นะในส่วนเบื้องต้นตรงนี้เนี่ยเราเราคิดว่าเราก็คงคงจะใช้แนวทางเดิมไปก่อนนะครับแล้วก็อาจจะต้องปรับให้ทันสถานการณ์ในช่วงที่จะมีการเลือกตั้งในในในอนาคตนะครับนะครับ
ค่ะ
ขออนุญาตเรียนเบื้องต้นอย่างนี้ครับ
ค่ะ สุดท้ายนี้ถ้าประชาชนอยากจะศึกษาหรืออยากทราบข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของ
อ่า
กกต. มีช่องทางใดบ้างคะที่ประชาชนจะเข้าถึง กกต. ได้บ้างคะ
อ๋อก็มีหลายช่องทางด้วยกันนะครับในเรื่องช่องทางที่หนึ่งก็คือโทรมาที่สายด่วนกกตหนึ่งสี่สี่สี่นะครับแล้วก็ไปที่เว็บไซต์ทางของของทางกกตก็ได้นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ซี ที ดอท จี โอ ดอท ที เอช แล้วก็ไปที่แอปพลิเคชันนะครับ Smart Vote นะครับไปติดต่อประสานงานไปตรวจสอบนะครับแล้วก็ดูเขาเรียกกฎหมายดูรายละเอียดต่างๆข้อมูลต่างๆในในทางแอปพลิเคชันของ Smart Vote ก็ได้ นะครับแล้วก็สุดท้ายนี้ขอฝากทางคุณพลไปถึงทางท่าน ผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านแล้วก็ทางผู้สมัครก็ดีทางพรรคการเมืองก็ดี นะครับว่า ในช่วงระยะเวลาที่จะถึงเนี่ยนะครับจะครบกำหนดระยะเวลาในการยื่นบัญชีค่าใช้จ่ายแล้วนะก็ขอประชาสัมพันธ์ไปยังผู้สมัครแล้วก็พรรคการเมืองให้ยื่นภายในกำหนดระยะเวลาในวันที่สิบห้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่จะถึงนี้นะครับอีกส่วนหนึ่งฝากไปยังทางท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านแล้วก็หากทางทางท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านเนี่ยหากมีข้อมูล หรือเห็นว่านะครับเราจะประกาศนะครับเราจะประกาศว่าผู้สมัครแต่ละท่านเนี่ยใช้จ่ายไปเท่าไหร่อย่างไร แล้วก็พรรคการเมืองเนี่ยใช้จ่ายไปเท่าไหร่อย่างไรเราก็จะประกาศให้ให้ประชาชนได้ทราบทีนี้เมื่อประชาชนเห็นทางผู้สมัครและพรรคการเมืองใช้จ่ายไปอย่างไรแล้วเนี่ยนะครับหรือจะส่งข้อมูลมาให้ทางกกตก่อนก็ได้นะครับว่าผู้สมัครและพรรคการเมืองเนี่ยใช้จ่ายไม่เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดหรือใช้จ่ายเกินหรือมีค่าใช้จ่ายอะไรที่ทางทางท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านเนี่ยเห็นว่า ผู้สมัครและพรรคการเมืองเนี่ยไม่ถูกต้องหรือมีข้อเสนอแนะหรือข้อมูลอะไรต่างๆที่ที่จะให้ทางกกตก็ยินดี นะครับเพื่อเป็นประโยชน์กับทางกกต.เพื่อจะได้ดำเนินการตามที่กฎหมายกำหนดต่อไปนะครับ
ค่ะ
ครับ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ
อ่า
วิทยากรของเรานะคะ
ครับ
ท่านผู้อำนวยการสำนักกิจการพรรคการเมืองของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งนะคะ
ครับ
คุณ
อืม
อภิวัฒน์ เริงทรัพย์ค่ะ ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้
ครับ
และติดตามรับฟังรายการเปิดประตูสู่กกต.ได้เป็นประจำค่ะ
ครับ
วันอาทิตย์บ่ายสองครึ่งถึงบ่ายสามโมง วันนี้ท่านผอ.อภิวัฒน์ เริงทรัพย์ และดิฉันนันประภัสเฉลิมสินหิรัน ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ